ก็ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชม พระเครื่องยอดนิยมของจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็มีพระ หลากหลายรายการนะครับทางจังหวัดสุรินทร์ที่ มีราคาเล่นหาสะสมกันมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ดูลย์อตุโล หลวงปู่เจียมอติสโย หรือหลวงพ่อริมรัตนมุนี หรือหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย แล้วก็เป็นเหรียญพญาสุรินทร์ภักดีนะครับ วันนี้ก็ได้นำ หลากหลายรายการมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เรามาชมรายการแรกนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญ จอมสุรินทร์นะครับที่ หลวงปู่ดูล อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยม นะครับ สมเด็จสุรินทร์นะหรือว่าเหรียญจอมสุรินทร์ ชนิดสี่เหลี่ยมนี้ก็จะ ราคาก็จะลดหลั่นลงมา เป็นราคาที่เบาที่สุดนะครับ ในบรรดา เหรียญเหรียญที่เป็นเหรียญกลม จะได้รับความนิยมมากกว่านี้นะครับ เหรียญกลมนี้เล่นกัน ถ้าบล็อกนิยมนี่ สามสี่ห้าพันบาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเล่นกันที่หลักร้อย ปลายๆถึงหลักพันต้น นะครับผมนี่ก็เป็นขอบข้างนะนี่ ขอบสตังค์นะครับเป็นเอกลักษณ์ อายุปีหนึ่งกว่านะนี่ปีหนึ่งสามนะครับ ก็ตัว ตัวเลื่อยตัวบล็อกนะตัวตัดนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่จะเหมือนฟันเฟือง เป็นขอบสตางค์นะครับ นะก็เล่นหากันที่ หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้นนะครับสำหรับรายการนี้ รายการต่อมานะครับก็คือ รายการของหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับเป็น รูปหล่อ บนหล่อโบราณนะฮะเนื้อทองผสม เรียกว่าหล่อตั้งมูลนิธิหลวงปู่เจียมนะครับว่ากันว่า รูปหล่อรุ่นนี้นะครับมีส่วนผสมของทองคำหนักถึงยี่สิบบาทนะครับ คณะผู้สร้างได้ ได้ผสมโลหะ ทองคำลงไปนะครับแล้วก็เป็นรูปหล่อโบราณ ที่สวยงามนะครับ ของหลวงปู่เจียมอติสโยอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีจำนวนการจัดสร้างที่ที่น้อยนะครับ สร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะเป็นหล่อตั้งมูลนิธิ อติสโยนะมูลนิธิหลวงปู่เจียม ซึ่งวัตถุมงคลของท่านนะครับก็มีพุทธคุณประสบการณ์ ผู้ที่ได้นำไป ใช้บูชาก็เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัย มี พุทธคุณมีประสบการณ์ ในส่วนของวัตถุมงคลของท่านนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับเล่นหากันที่หลักพันต้นๆนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนไปถึง สองถึงสามพัน บาทอยู่ที่วรรณะนะฮะ จะมีทั้งวรรณะออกพรายเงินแล้วก็ออกวรรณะพรายทองตรงนี้ก็จะออกวรรณะ พายทองนะครับผมก็เล่นหากันที่หลักพันต้นๆรายการต่อมานะครับก็คือเหรียญ เหรียญรุ่น แจกทหารนะครับ ปกติแล้วเนี่ยรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นเหรียญที่ เรียกว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับที่ ทาง ทหาร ทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นี่ ชอบห้อยนะครับแล้วก็เกิดพุทธคุณประสบการณ์กับวัตถุมงคลรุ่นนี้นี่เป็นอันมากนะนี่รุ่นนี้เนี่ยสร้าง ตะกรุดนะเหรียญห้อยตะกรุดรุ่นนี้นะครับเนี่ย ถ้ามีตะกรุดด้วยก็จะเล่นหากันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะฮะ แต่อันนี้ไม่มีตะกรุดนะครับก็จะมีทั้งเสื้อยันนะฮะรุ่นนี้นี่ ก็จะมีทั้ง เสื้อยันของท่านนะครับเป็น เสื้อยัน รุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ถือว่าผืนใหญ่นะครับ ก็ไม่ค่อยที่จะ มีให้ชมนะครับนี่ ก็จะเป็น ยัน ยันลายมือหลวงปู่เจียมนะเป็นรูปวาด รอยเท้านะฮะแล้วอีกด้านหนึ่งก็เป็นรูป ยันครูของท่านนะเป็นรูปมือนะด้านหน้าเป็นรูปมือด้านหลังเป็นรูปเท้านะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับส่วนเสื้อยันนี่ก็เล่นหากันที่ หลักพันต้นๆเหมือนกันนะครับ สำหรับรายการของหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับแล้วนอกนั้นก็จะมี เหรียญหน้าหนุ่มนะครับเป็นเหรียญหน้าหนุ่มหลวงปู่เจียม หน้าหนุ่มกับหน้าแก่ดูกันอย่างไรนะครับสีมาหน้าหนุ่มกับหน้าแก่เนี่ยบางคน เป็นมือใหม่ในการเล่นพระเนี่ยก็อาจจะแยกไม่ได้นะครับ หน้าหนุ่มหน้าแก่เนี่ยเขาพลิกหลังมานะครับพลิกหลังมาเนี่ย เขาดู เขาดูกันที่จุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ จุดไข่ปลาด้านซ้ายนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าไข่ปลาขาดตอนนะครับนี่คือไข่ปลาหายขาดไปนี่เป็นหน้าหนุ่ม นะครับแต่ถ้าไข่ปลาเรียงเม็ดเต็ม เป็นหน้าแก่นะครับอันนี้เบื้องต้น แต่หน้าหนุ่มปีสองสองก็มีนะฮะแต่จะไข่ปลาเต็มแต่น่าจะหายาก เหรียญหน้าหนุ่มนี่จะ ราคาจะถูกกว่าเหรียญหน้าแก่นะหน้าแก่ก็เล่นหากันที่หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้น แต่ถ้าเป็นหน้าหนุ่มแบบนี้นะครับปีสี่หกเนี่ยจะเล่นหากันที่หลักร้อยต้นๆ สองสามร้อยบาทนะครับตามความเหมาะสมตามสภาพความสวยนะครับ รายการต่อมานะครับก็เป็นชุดหลวงพ่อเจียม นะครับเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกของท่านนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นแรกของท่านเนี่ย จะมีทั้ง ลายเกลียวเชือกนะฮะที่อ้อม อ้อมแล้วก็ไม่มีลายเกลียวเชือกนะแต่เป็น แต่ชิ้นที่นิยมสุดก็คือล็อกเก็ตแบบนี้แหละครับชนิดนี้นะครับคือล็อกเก็ตเกลี้ยง ขอบเกลี้ยงที่ไม่มีลายเกลียวเชือกปัจจุบันก็เล่นหากันที่หลัก หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้นๆนะครับสำหรับล็อกเก็ตรุ่นแรก ของหลวงพ่อเจียมอติสโยนะด้านหลังก็เป็น ยันของท่านนะครับผมยันยันครูยันประจำตัวของหลวงปู่เจียมนะขนาดเล็กนะครับ ขนาดน่าจะสักประมาณ ใหญ่กว่าเหรียญบาทหน่อยนะครับผมเป็น เหรียญทรงล็อกเก็ตทรงไข่นะครับ รายการต่อมานะครับก็เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเหรียญเนื้อตะกั่ว ของหลวงปู่เจียมที่มีการจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับปกติจะเจอแต่เนื้อทองแดงนะฮะเนื้อตะกั่วนี่น่าจะเป็น พิมพ์แจกกรรมการนะครับแล้วก็จะน่าจะมีการจัดสร้างที่จำนวนที่น้อย ปัจจุบันก็เรียนหากันที่หลักร้อยกลางๆนะครับหลักร้อยกลางๆสำหรับเหรียญปีสามสิบนะครับ รายการต่อมานะครับก็เป็นสมเด็จหลวงปู่เจียมนะครับสมเด็จหลวงปู่เจียมเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ สมเด็จเก้าชั้นเนี่ย ต้องมียัน ยันนมพทะตรงนี้นะครับสี่มุมถ้าไม่มียันของหลวงปู่เจียมแล้วก็เป็นเกจิอื่นไปนะครับอันนี้ก็เป็น สมเด็จ หลังรอห้าของหลวงปู่เจียมนะครับก็เป็น น่าจะจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สอง นะหรือไม่ก็ปีสี่หกนะนี่แต่นี่รุ่นแรกนะ สมเด็จรุ่นแรกนี่ปีหนึ่งแปดนะบรรจุกรุเมื่อก่อนนี้เล่นหากันหลักหมื่นนะฮะปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันกลางๆนะครับผมตาม สภาวะเศรษฐกิจนะครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับสบู่เลือดนะครับหายากนะครับ ก็เล่นหาหลักพันนะครับ ส่วนรายการต่อมานะครับก็คือ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะฮะ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนี่อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกแต่ว่าตอกสองโคตรนะครับ นี่อย่างเนื้อนวะนะครับนี่ หลังพระแม่ธรณี นี่ก็เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะด้านล่างก็ฝังเกศา ปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันที่ หลักร้อยกลางๆนะครับนี่หลักร้อยกลางๆทั้งคู่นะครับ ตามสภาพความสวยตามความหายาก นะครับอันนี้ก็พิเศษหน่อยตรงที่ว่ามีมีสองโค้ดเหรียญหลวงปู่หงส์นี่มีทั้งตอกโค้ดหนึ่ง ตอกสองโค้ดแล้วก็ไม่ตอกโค้ดเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับรายการต่อมานะครับก็คือหลวงพ่อลิม หลวงพ่อลิมรัตนมุนีนะครับก็เป็นเหรียญ เหรียญยุคต้นๆของท่านนะครับนี่เหรียญกลม ปีหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นเหรียญ สมอเรือนี่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทหารกรมไหนกองไหนน่าจะทหารบกนะครับ ก็ ปัจจุบันก็เล่นหากันที่หลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อลิมรัตนมุนีท่านก็ เป็นพระ เกจิคณาจารย์อีกรูปหนึ่งนะที่ออกเหรียญได้ มีความเข้มขลังนะแล้วก็ พระปีลึกเหมือนกันนะครับนี่ วัตถุมงคลของท่านในปีลึกนะครับแสดงว่าท่านเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมา ช้านานแล้วนะครับนี่ออกวัตถุมงคลไล่เลี่ย กับหลวงปู่ดูลนะแทบจะบางรุ่นนี่ออกก่อนหลวงปู่ดูลก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านแทบจะเป็นเกจิรูปแรกเลยนะครับ ที่ออกเหรียญเป็นรูปพระสงฆ์ในหน้าเป็นรูปท่านนะครับของทางจังหวัดสุรินทร์แต่ราคาวัตถุมงคลของท่านนั้นก็ยัง ยังไม่แรงนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ น่าจะไม่มีเก๊นะฮะสักรุ่นนะหลวงพ่อริม <coughs> ก็เล่นหา สะสมได้นะครับผม เรามาดูรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ <coughs> เหรียญพญาสุรินทร์ภักดีนะครับผม พญาสุรินทร์ภักดี เมื่อพูดถึง อนุสรณ์หรือสิ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนสุรินทร์แล้วนะครับ ก็ต้องยกให้ ท่านพญาสุรินทร์ภักดี เป็นอนุสาวรีย์ใจกลางเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ เป็นเปรียบเสมือน รูปสักการะเป็นขวัญกำลังใจของจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็ ปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันที่หลักร้อยกลางๆนะฮะหลักร้อยกลางๆก็ยังเช่าหาได้นะครับผม ด้านหลังก็เป็นจอมสุรินทร์ ขี่ช้างนะครับผม เป็นเมืองสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง นี่ก็ได้ พระเครื่องของทางจังหวัดสุรินทร์มาให้ทุกท่านได้รับชมหลากหลายรายการนะครับ วันนี้ก็ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube ไม่ด้วยนะครับผมถ้าโอกาสหน้ามีพระเครื่อง หรือเกจิคณาจารย์ของทางจังหวัดสุรินทร์ก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ